เป็นนั้นว่าเรามีหลักการคร่าวๆในการที่จะสร้างเยาวชนแห่งยุคปัจจุบัน ตามหัวข้อที่กล่าวมาแล้วนั้น สรุปแล้วมีเรื่องสองเรื่องเรื่องสำคัญเรื่องการใช้อุบายหยาบและอุบายละเอียด เหลือบดูปัญหาอีกนิดหนึ่ง เป็นเรื่องปัจจุบันหยกๆที่จอหน้าอยู่ มันมีมากจนพรรณนาไม่ไหวแต่ขอพูดกันแต่ว่าพ่อแม่ ที่ตั้งใจจะสร้าง เยาวชนนี่ จะมองดูปัญหาอะไรก่อน ข้อแรกเด็กเขาเด็กๆเขาขาดความรู้ที่ถูกต้อง ความรู้ทุกทุกอย่างที่ถูกต้องนั้นเขาขาด ที่จริงเรื่องรักชาติเรื่องประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เป็นความรู้ที่จำเป็นที่ต้องรู้ แต่เขาขาดความรู้ที่ถูกต้อง ได้รับความรู้ที่ไม่ถูกต้องอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านั้นเขาจึงไม่ไม่ทำอย่างนั้นได้คือไม่ไม่ได้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และไม่มีชาตินิยมที่ถูกต้องคือไม่ประกอบไปโดยธรรม เลยกลายเป็นเรื่องบ้าชาติหลงชาติอาละวาดมุทะลุดุร้ายไปทำนองนั้นมันขาดความรู้ที่ถูกต้องเรื่องชาตินิยม นี่เป็นตัวอย่างการที่เขาขาดความรู้ที่ถูกต้อง เขาข้อถัดไปเขาก็ขาดความรู้ที่เป็นความรอดอันแท้จริง ของตัวเขาเองก็ดีของประเทศชาติก็ดีเราไม่ได้สอนเขาให้รู้ ให้รู้จักให้เข้าใจเห็นไอ้ทางรอดที่แท้จริง และที่เคยรอดมาแล้ว และที่จะรอดต่อไปข้างหน้าด้วย แล้วถัดไปก็เด็กเขาเสียนิสัยไปแล้ว ในเรื่อง เสรีภาพ ประชาธิปไตยเฟ้อ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ในบ้านนี่ก็เรียกร้องเสรีภาพจากบิดามารดามากเกินไป นอกบ้านก็เรียกร้องเสรีภาพจากประชาชน เพื่อนฝูงทั้งหลายมากเกินไป ก็ดูต่อไปจริงเด็กเขาเสียนิสัยในการที่ถูกอบรม ให้ เข้าใจว่าผู้อื่นจะต้อง จะต้องยอมให้เขาจะต้อง เอาออกเอาใจเขา ในในทางวัตถุ นี่เด็กมันเสียนิสัยทางวัตถุนิยมถ้าไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็โกรธ อะไรอะไรสักหน่อยก็บอกว่าไม่อบอุ่นซะแล้วอยู่กับพ่อแม่ไม่อบอุ่นซะแล้วไปดีกว่านี้ไปเสียดีกว่านี่ เพราะนิสัยของเขามันเป็นวัตถุนิยมมากเกินไป แล้วเดี๋ยวนี้ก็ดูมันสอนให้เข้าใจผิดในเรื่องนี้กันมากขึ้นอะไรอะไรก็ยกโทษพ่อแม่ ว่าให้ความอบอุ่นแก่เด็กๆไม่พอแล้วเด็กๆก็เป็นอย่างนั้น มันมีส่วนถูกน้อยเหลือเกิน ส่วนใหญ่ส่วนแท้จริงมันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นส่วนที่เด็กนั่นถูกทำให้เสียนิสัยไปแล้ว อะไรๆก็เรียกร้องไม่ได้อย่างใจก็ไม่อบอุ่นแล้วก็หนีไป ที่ข้อหนึ่งก็เห็นว่าเด็กนี่อยู่ในท่ามกลางสิ่งเย้ายวน มากเกินไปการปลุกระดมที่มากเกินไป ความเย้ายวนทางกามารมณ์ก็มากเกินไป การปลุกระดมในลัทธิแปลกๆแปลกจนน่าสนใจนี่มันก็มากเกินไป เพราะฉะนั้นเด็กๆของเราจึง ไม่มีสัมมาทิฏฐิ ที่เพียงพอที่ทันแก่เวลา คือเป็นเด็กที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ที่เพียงพอและทันแก่เวลา นี่คือปัญหาที่พ่อแม่ จะต้องเอาไปคิดไปนึก และแก้มันให้หลุดเพื่อจะสร้าง เยาวชน แห่งยุคปัจจุบัน เป็นส่วนบุคคลไปก็ได้ เป็นส่วนหมู่คณะก็ได้ เป็นส่วนรวมของประเทศ โดยถือว่ารัฐบาลนั่นเป็นแม่หรือเป็นพ่อก็ได้ รัฐบาลที่เป็นแม่หรือเป็นพ่อ ก็ต้องแก้ปัญหาของเยาวชน ในประเทศไทยนี่ให้ได้ ถ้าทุกประเทศก็รู้ข้อนี้ช่วยกันแก้ไขหมดทั้งโลกก็ยิ่งดีเท่านั้นไม่มีอะไรจะดีกว่า เนี่ยเยาวชน ของโลก ก็เป็นมนุษย์ที่ดี ทำให้เกิดความก้าวหน้าตามแบบของมนุษย์ จนบรรลุถึงโลกของพระศรีอาริยเมตไตรได้เป็นแน่นอน ใครจะว่าคือพระบ้าบออย่างไรก็ตามใจ อาตมายังคงยืนยันคำว่า มาตรฐานสูงสุด คือโลกหรือศาสนาของพระศรีอาริยเมตไตรนั่นเอง ไม่มีปัญหาเหลืออยู่แก่ฝ่ายใด จนถึงกับว่าไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือจากใครทุกคนเอาตัวรอดได้หมด จนเหมือนกันไปหมดเขาเรียกว่ามาตรฐาน ของโลกพระศรีอาน เอาละเป็นอันว่าการบรรยายในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว เรื่องการสร้างเยาวชนแห่งยุคปัจจุบัน ขอโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลายได้สวดบทสาธยาย เพื่อสร้างกำลังจิตใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อตนเองบ้างเพื่อผู้อื่นบ้างเพื่อทั้งสองฝ่ายบ้าง ตามสมควรแก่เวลาต่อไปอีก